โอ้ยไอ้นี่ของจริง นี่แหละที่รอ นานมากครับ 2-3 ไม้นะครับเปลี่ยนเหยื่อ เข้าแล้วเปา ตัวเบลเลอร์เลยเปาเร็วเร็วตัวเบลเลอร์เลย ตัวเบลเลอร์เลยเนี่ยเข้าเต็มเลย <laughs> มองใหญ่เลยเนี่ย
ปลา
เนี่ยเปาได้ปลาเนี่ย มองใหญ่เลย เปา ได้กลิ่นอะไรบ้าง
มันไปฝั่งนู้น
ล้างดีหรือยังเนี่ย
มันไปนานแล้วเชื่อป่ะ
เฮ้ย ไอ้นี่นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
เด็กตกปลา
วันนี้จะมา ตกยี่สกนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้สองคลิปนั้นนะครับ เราตกออกไปเกือบ10ตัวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าน้ำท่วมมันจะออกไปหมดยังนะครับ
ค่ะตอนนี้น้ำท่วมหนักมาก
เราจะมาตกดูนะครับว่ายังกินอีกไหมนะครับไปเตรียมอุปกรณ์กันเลย นี่แหละครับเป็นเหยื่อที่เหลือจากเมื่อวานนะครับ เค้กใบเตยนะครับ ของชอบของปลายี่สก
โหไม่ถึงหรอกต้องเข้ามา
เห็นไหมครับ FC มันคือ
ปลานินผูกปลานิน
โอ้ยมามีลูก
ไม่ถึง แล้วมันมาใกล้ๆได้ปะ
เอาโกโก้ล่อมัน
มันจะมาปะ
ไป วันนี้มั่นใจขนาดไหนเปล่า
มันใจสุดๆพี่ ถ้าวันนี้ไม่ได้ผมกระโดดน้ำ
กินแล้วเหรอ
เฮ้ย
คันนี้เมื่อกี้เนาะ
ไม่อยู่
นี่อยู่ฝั่งนู้นแล้ว ไม่ได้เหรอเปาย้อนอยู่เนี่ย โอ้โห ติดที่2ตัวแก้มช้ำ
แล้ว
<laughs>
เข้าแล้วเปา ตัวเบลเลอร์เลยเปาเร็วเร็วตัวเบลเลอร์เลย ตัวเบลเลอร์เลยเนี่ยเข้าเต็มเลย <laughs> มองใหญ่เลยเนี่ย
ปลา
เนี่ยเปาได้ปลาเนี่ย มองใหญ่เลย ปลานิล เอ้ยโอ้ สองคันติดเลยเหรอ โอ้โหทิ่มตา
โทษ
วันนี้จะเอายี่สกนะเปาบอกว่าถ้าไม่ได้ยี่สกกระโดดน้ำนะเปา
เรื่อง
ตัวเล็กมา
อย่าโอ๊ยไม่ได้น่ะ
มาดิมาดิ
น้อง
น้อง
เนี่ยผมตาเล่นเนี่ย
อดีเล่นดิ
แต่แม่อยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยแม่ลอยเนี่ย นี่แม่มันจะควิดหัวเราเอานะ
ใช่ เล่นดิ
ไม่
เร็วดิ
เนี่ยแม่มันมาหาผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันควิดเราได้นะ
บ้ามันจะกินหญ้า
มันจะกระโดดหาเราเลยอะ
มันจะกิน เปาไปดิ
ไป
เปาจับขา
ของขี้แล้วแม่ง บีบมันหมาเลยอะ
ไซส์นี้ มาหลายตัวแล้วครับ อุ้ย มีปลานิลเข้ามาแล้วหมิว เตรียมแหด่วน ไปเร็วย่องไป ย่องไปย่องไป เอาลงเลยเอาเตรียม ไม่บาน
โอ้โห
เมื่อกี้หมิวเหยียบพี่หรือเปล่า ใช่ไหม เรียบร้อย เต็มเต็ม ก็ว่าอยู่เนี่ยมันลอยเดินเต็มเลยเนี่ย ฝีมือวัวฝูงเมื่อกี้แหละหมิว สรุปไม่บานไม่ได้
ติด
นี่เลย
ปลานิลอ่ะมันเห็นอยู่ท้องคอก
ไปยี่สก มีขนมอะไรกินดิ
แบบนี้
เฮ้ยไอ้นี่ของจริง นี่แหละที่รอ นานมากครับ 2-3 ไม้นะครับเปลี่ยนเหยื่อ เห็นบอกว่าเอาไปทำอะไรนะที่บ้าน
ทอดมันค่ะ
ทอดมันอร่อยมากนะครับ อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด
มาละ
สวิงไม่มีด้วย
แดงมาเลย
เห็นหางแล้ว ใช่แน่นอน
ดีนะเปิดเบรก
มาแล้วเปาไม่ต้องไอ้นี่แล้ว ไม่ต้องโดดน้ำแล้วเปาเอ้ย โหใหญ่ด้วยนะ
กิโลละสอง
สองได้เลยนะ โชว์ปลาหน่อย โอเค
ถ้าได้บอกหนูใส่งี้นะ
รวย
เจิดอ่ะ
ปล่อยไปกี่ตัว
2,000ตัวละโล
2 ตันพอดี แม่หลังจากเหยียบขี้แล้วหมันจริงครับ <laughs> เฮ้ยกิน2 คันเลยหมิว ขวากับคันที่2เนี่ยเร็วเร็วคัน2เหมือนปลาใหญ่ได้ไหม เอาเลยจับถอยหลังมาโอ้ยเบสด้วยยกถอยหลังมา โหเป่ามันอัดปลานินกระเด็นกระดอนมาเลย ไม่ใช่ยี่สกเหรอ ปลานินกินดีจริงวันนี้มันแล้วแต่วัดเอ้าหลุด
เฮ้ยปะนิน
ปลานิน ยิ่งตีไกลใช้ยิ่งสวยนะ
สวย
วู้ติดที2 ตัว
เปล่า เฮ้ย
ตอนนี้คือระดับน้ำในคลองกับในบ่อนี่เท่ากันนะครับ คือมันจะมีท่อเชื่อมต่อตรงนี้นะฮะ ถามว่าบล็อกได้ไหมบล็อกได้ครับ แต่บล็อกไม่ไหวฮะ สุดท้ายแล้วน้ำมันก็จะดันมาทั่วทุกทิศอยู่ดีนะครับเข้ามาทางนาเข้ามาทาง พื้นที่รอบๆนะครับ ก็เปิดไว้แบบนี้เลยครับ อย่างน้อย ถึงแม้ว่าปลาออกไปปลาเข้ามาก็มีครับ ที่เราเคยทอดแหได้ก็มีปลากระสูที่เคยเจอนะฮะ ปลากดเหลืองก็เคยเจอนะครับมาจากธรรมชาติล้วนๆแต่ยังไม่เคยเจอปลาชะโดนะครับแต่คิดว่าน่าจะมี แต่อาจไม่เยอะเท่าไหร่ เอา ได้กลิ่นอะไรบ้าง
มันมาจากตรงนู้น
ล้างดีหรือยังเนี่ย
มันหลุดไปนานแล้วเชื่อป่ะ
เฮ้ย ไอ้นี่นี่ คือสงสัยอยู่นานแล้วกลิ่นทำไมไม่หาย
มันอยู่ตรงนู้นแล้วเรามันพัดมา
ไปล้างโอ้ย โตขนาดนี้แล้วยังจะ เหยียบ ไอ้เปาตายแล้วนะ มีปลาไหม จริงๆอาจจะติดอยู่นานแล้ว มีไหม มีปลา มีเกือบทุกคันแหละ อะไร เฮ้ยมันตึงยังอะ ปลาหรือตะข่าย มีใครแอบวางตะข่ายไหมเนี่ย ค่อยๆค่อยๆอัดมา เฮ้ยปลานิลอ๋อปลานิลติดข้างเหรอ โหใหญ่เนี่ย เบ็ด2ตัวครับ เกี่ยวหมด ตึงเปี้ย ไอ้ตรงนั้นมันมีอะไรแน่เลยเนาะ เฮ้ยหรือปลา ปลานิลเข้าดีมาก แล้วตีไปข้างนอกนะครับปลานิลมีแต่ไซส์อย่างเงี้ย สวยมากเลยอะ แล้วแต่วันนะฮะบางวันก็ไม่ได้ปลานิลเลยแต่วันนี้ปลานิลเข้าครับ ปลาสรุปผลกันดีกว่า นี่ครับปลารวมครับประมาณครึ่งวันเนาะ หนักประมาณกี่โลเปา
5-6 โลได้ครับ
หนักเหรอ
หนัก
<laughs> ก็วันนี้ปลายี่สกกี่ตัว
1 ตัว
ตัวเดียวนะครับที่เหลือเป็น
ฝูงปลานิล
ปลานิลถล่มเลยวันนี้กินเกือบทุกไม้แหละถ้าไม่โดนไอ้พวกแก้มช้ำอะไรกินก่อนแก้มช้ำวันนี้ก็มาเยอะนะ
ครับ10 กว่าตัว
มันมาจากธรรมชาติทั้งนั้นครับ
น้องเป็นปลา
ไม่แล้วคือไม่รู้ว่าปลานิลอะไรมันออกไปเยอะป่ะเนาะเพราะแค่อยู่ในบ่อเนี่ยมันยังเยอะมากเลย นะก็คลิปนี้แค่นี้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวปลาไปทำกันครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย